เอาดวงมาอ่านกันนะคะ ซึ่งก็คงไม่ได้อ่านเป็นจริงจังหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับดวงชะตา แต่ว่าจะคุยกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ถ้าเราเห็นดวงชะตานอกจากอ่านตามดาวกันปกติแล้วเราจะใช้อะไรมาอ่านมาทายกันได้อีก ก็เป็นจุดสังเกตที่นักพยากรณ์ควรจะต้องสังเกตแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ตัวอย่างนี้เป็นดวงของผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ เกิดวันศุกร์ เดือน 9 ปีขาล อายุย่าง 38 ปี จุดแรกที่เราจะมาดูกันก็คือการเป็นดาววันเกิด ที่จริงเราจะอ่านว่าอัตตะ ดาววันเกิดก็คืออัตตะใช่ไหมคะ ที่เรารู้จักกันอัตตะ แต่ว่าวันนี้เราจะมองเขาในฐานะที่เขาเป็นดาววันเกิด มันจะทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นว่าดาววันเกิดนี้ให้คุณหรือให้โทษอย่างไร ปกติแล้วเราจะอ่านอัตตะ ปุตตะ แล้วก็ลาภะ แล้วก็พยากรณ์ไปตามนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะให้สังเกตตัวอัตตะนิดนึง เรามองเขาในความเป็นดาววันเกิด เจ้าชะตาเกิดวันศุกร์ ศุกร์เป็นดาววันเกิด เป็นอัตตะ เป็นวาสนา เป็นการดำเนินชีวิตของเจ้าชะตา ปีนี้อายุย่าง 38 ในทักษาอายุจรย่าง 38 จะตกที่ภูมิอาทิตย์ ทำให้ศุกร์ซึ่งเป็นดาววันเกิดนั้นกลายเป็นกาลกินีจร จุดนี้คือจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เราจะบอกในวันนี้นะคะ ที่เราจะต้องรู้ว่านอกเหนือจากการที่ศุกร์เขาเป็นอัตตะ เป็นปุตตะ เป็นลาภะแล้วเนี่ย ทั้ง3ตัวนี้เป็นกาลีแล้วเนี่ย ดาววันเกิดเขาก็เป็นกาลีด้วย เราเรียกว่าดาววันเกิดเป็นกาลีจรด้วย ทำไมเราถึงบอกเจาะจงมาเป็นดาววันเกิด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาววันเกิดเป็นกาลกินีจรหรือกาลีจร เราจะถือว่าปีนั้นเจ้าชะตาจะต้องระวังตัวให้มากนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาแน่ๆ ดาววันเกิดเป็นดาวที่สำคัญ แล้วเราเห็นไหมคะว่าปัญหาที่เข้ามามันเป็นอย่างไร จากการที่ดาววันเกิดเป็นกาลีจร ดาวแต่ละดวงเมื่อเป็นกาลีจะให้ความหนักเบาที่ต่างกัน อย่างเช่นถ้าเสาร์เป็นกาลี เสาร์ก็จะให้โทษทุกข์ เสาร์เป็นดาวใหญ่ ทุกข์ที่ได้ก็จะค่อนข้างหนัก แต่เจ้าชะตามีศุกร์เป็นกาลีจร ศุกร์คือความรักคือการเงิน สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เขาจะต้องประสบ ศุกร์เป็นดาวกิเลส เขาก็หนีไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ เป็นอัตตะ เป็นปุตตะ เป็นลาภะ ฐานด้วยมหาอุด จริงๆ ถ้าเรามองเราจะเห็นว่าศุกร์เขาอยู่ในภพที่ดีทั้งนั้นเลย ฐานก็ยังเป็นฐานมหาอุดด้วย มีชื่อเสียงด้วย ดูแล้วมันมีความแข็งแรง ชีวิตเขามีความสุขดี มีชื่อเสียง มีความรัก มีเงินทองที่ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าศุกร์เขาสวยมากเลยในดวง แต่ว่าความที่เมื่อกี้ดาววันเกิดเขาเป็นกาลีจร มันทำให้ไปทำลายสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ดีๆเหล่านี้ให้กลายเป็นไม่ดี แต่ว่าเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะคะว่ามันไม่ดีเฉพาะปีที่เขาอายุย่าง 38 เท่านั้น มันไม่ดีเฉพาะปีที่ดาววันเกิดเขาเป็นกาลกินีจรเท่านั้น เป็นแค่ปีนี้ที่ตกตรงนี้ ไม่ใช่การทำลายนั้นจะทำลายดวงเขาไปตลอดนะคะ เพราะว่าในดวงเดิมศุกร์เขาสวยมาก มันก็จะไม่ดีเฉพาะปีที่ศุกร์เขาเป็นกาลกินีจรเท่านั้น ทีนี้เราบอกว่าไปทำลายดาวศุกร์ทำลายยังไง อัตตะปุตตะลาภะถูกทำลายก็แสดงว่าสิ่งดีๆต่างๆเนี้ยมันไม่ทำงาน จะได้ลาภก็ไม่ได้ จะมีโชคก็ไม่มี แบบนี้เป็นต้น และเรายังเห็นข้อสังเกตอะไรในดวงอีกคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะอ่านว่าคนนี้มีความอดทนต่ำ ถ้าเขามีความทุกข์หรือว่าเขาเจอปัญหา เขาจะทนไม่ได้หรือว่าเขาจะรับมือมันไม่ไหว ถ้าพูดแบบนี้เราดูตรงไหนคะ เราก็จะดูที่ดาวที่แสดงถึงความทุกข์ความอดทน ก็คือดาวเสาร์ เราเห็นไหมคะว่าในดวงดาวเสาร์เขาเป็นหินะ เป็นอริ แล้วก็เป็นพยายะ เสาร์ในดวงเสียทั้งหมด ความอดทนเสีย ถ้าเจอสิ่งร้ายๆ เจอทุกข์อะไร เขาก็จะรับไม่ไหว บางคนอาจจะทนไม่ได้ด้วยซ้ำ เสาร์ก็จะเป็นตัวชี้ความอดทนของเจ้าชะตา อายุย่าง 38 นับเรียงเบอร์จะตกที่กัมมะ เป็นกัมมะ เป็นพันธุ เป็นมัชฌิมา พฤหัสฐานด้วยกำลังเสาร์ เราจะเห็นว่าคนนี้งานเป็นหัวใจของเขา จิตใจของเขามุ่งอยู่กับการทำงาน หรือเราจะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบงานที่ดี ถ้าคนนี้มาสมัครงานเราก็รับเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบให้ดูดีๆก่อน เพราะว่าตัวหนึ่งของพฤหัสเขาเป็นมัชฌิมา เวลาเราทำนายอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถที่จะออกคำทำนายได้นะคะ ว่าความที่พฤหัสตัวหนึ่งเขาเป็นมัชฌิมาที่มันแปลว่ากลางๆปานกลาง ทำพอประมาณทำพอกลางๆแค่นั้นไม่ได้จริงจังแล้วพอมารวมกับ การงานที่เราบอกเมื่อกี้ถ้าเรารับคนนี้เข้าทำงาน เราอาจจะมองได้ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเต็มที่อย่างที่เราไปอ่านว่างานคือหัวใจของเขาแบบเมื่อกี้ อันนี้เป็นการอ่านอย่างหนึ่ง ที่เราเห็นมัชฌิมาแบบนี้ทีนี้เราจะบอกว่า อย่าไปจับตัววางตาย เราเห็นมัชฌิมาเขาว่ากลางๆอ้าวคนนี้ทำงานไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ทำให้เรากลางๆพอประมาณแค่นั้นไม่ได้ทุ่มเทไม่ใช่นะคะ เราจะต้องแปลมัชฌิมาให้เป็น ถ้าเรารับคนนี้เข้ามา เขาสามารถที่จะทำงานให้เราอย่างเต็มที่ได้เพราะว่าจริงๆในดวงบอกแบบนั้น เราจะต้องทำยังไงคะถึงจะให้เข้ากับดวง นั่นก็คือเราจะต้องจัดให้เขาทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับสาธารณะ ถ้าเราทำแบบนี้แปลว่าตรงในดวง ตรงกับดวงของเขาเขาก็จะทำงานได้ดีทำได้เต็มที่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้ให้เขาทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหรือเกี่ยวข้องกับสาธารณะ เขาก็จะทำให้เราได้ไม่เต็มที่เพราะว่าในดวงมันบอกแบบนั้นเขาต้องทำในส่วนที่เป็นสาธารณะต้องติดต่อผู้คนกลุ่มคน มันจะถูกโฉลกกับเขา อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการที่จะอ่านดวงอ่านภพ ความหมายแปลความหมายของภพ เราต้องรู้นะคะว่าเราจะแปลอะไรได้บ้าง อายุ 38 ตกที่กัมมะ ฐานด้วยกำลังเสาพอเราตามเสาไปเป็นพยายะ คู่5กับ7เป็นคู่เปลี่ยนแปลงก็แปลว่าเขามีทุกข์ในเรื่องของงานปีนี้เขาจะทุกข์ในเรื่องของงานมีปัญหาในเรื่องของงาน งานของเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าเปลี่ยนยังไงเราก็ยังไม่รู้นะคะเรารู้ว่าตอนนี้ มีโอกาสว่าปีนี้งานเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่จากการที่เป็นคู่ พฤหัสกับเสาร์ ถ้าเขาอยากรู้ว่าเขาจะแก้ไขยังไงดี เราจะตอบเขายังไงคะว่าเราจะใช้วิธี ไหน เราจะต้องทายจรใช่ไหม การทายจรเคยบอกแล้วว่าแล้วแต่ความถนัดของนักพยากรณ์นะคะถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่ในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการ พับดวง มาทำนายจร ปีที่ทำนายสมมุติว่าเป็นปีมะโรง มะโรงก็คือ 5 เราก็เอาหลักมาทั้งหลักเลย มาไว้ด้านหน้า อันนี้คือการพับดวง เราก็พับดวงปีมะโรง ก็จะได้เป็นรหัส 145 แทน ถ้าเราอ่านแบบเดินดงในฐานปีอย่างเดียวฐานเดือนอย่างเดียวก็ได้นะคะ ในดวงจรตอนนี้เราดูเมื่อกี้ที่ตกกัมมะก็คือดาวพฤหัสตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่มรณะแล้ว ดาวที่เราต้องการดูเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็คือโทษนะคะ ตกตรงกัมมะตอนนี้มาอยู่ที่มรณะ หลักก็คือไปดูว่ามรณะเดิมเขาเป็นอะไร ตอนนี้เป็นพฤหัสมาอยู่ตรงนี้เดิมเขาเป็นอะไร เดิมเขาเป็นอังคาร อังคารเป็นปัตตนิ ปีนี้อังคารเดิมมรณะเดิมไปเป็นปัตตนิแล้วก็เป็นทาสี ปัตตนิคือผู้ร่วมมือผู้ร่วมในการกระทำเราจะไม่อ่านเป็นเรื่องคู่หรือว่าเรื่องชู้สาวนะคะ เพราะว่าเรากำลังคุยกันถึงเรื่องงานของเขา เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลปัตตนิเป็นความร่วมมือ ทาสีก็คือความเหนื่อยยากหรือความตกต่ำลง ถ้าเราจะดูก็จะเป็นไปได้ว่าเขาจะต้องเหนื่อยในการที่จะหาผู้ที่มาร่วมมือในการแก้ปัญหา ผู้ร่วมมือที่เขาจะหานั้นจะต้องเป็นคนที่ด้อยกว่าเขา คนที่จะช่วยเขาแก้ได้จะเป็นลูกน้อง เป็นบริวาร หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่า เป็นคนที่อ่อนกว่าเขาก็ได้ เราดูยังไง เราดูที่ปัตตนิจร ในตำแหน่งนี้เดิมคืออาทิตย์ ซึ่งปีนี้อาทิตย์เป็นปุตตะ จรมาเป็นปุตตะก็หมายถึงผู้ร่วมมือของเขาน่ะเป็นคนที่อ่อนกว่าเขา เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขา จะเป็นรุ่นน้อง เป็นลูกน้องก็ได้ เราอาจจะงงกับตอนที่มาอ่านดาวจรใช่ไหมคะ ค่อยๆดูไปนะคะ หลักก็คือเราก็ดูว่าตัวจรตัวนั้นน่ะอยู่ตรงไหน แล้วเดิมตำแหน่งนั้นน่ะดาวอะไรมาอยู่ แล้วดาวนั้นในตำแหน่งเดิม ดาวเดิมนั้นน่ะเขาจรไปไหน มันจะมีการสลับมาสลับไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะอ่านได้แบบที่อ่านไปให้ฟัง เราเรียกว่าการอ่านแบบพับดวง วันนี้ก็คุยกันเป็นข้อสังเกตนะคะ เล็กๆน้อยๆ ซึ่งถ้าเรารู้มันก็จะเป็นประโยชน์ที่จะใช้ในการพยากรณ์ ขอให้นักพยากรณ์ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำนายนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ